สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 24 ในเทศกาลธรรมดานะครับ บทอ่านทั้ง3บทนี้ อาจจะฟังทีแรกแล้วดูเหมือนว่าไม่มีความคิดหลักรวมกันแต่ว่าวันนี้เราจะมาค่อยๆพิจารณานะครับแล้วก็พิจารณาว่าทำไมพระศาสนจักรจึงให้เราได้อ่านบทอ่านที่1บทอ่านที่2บทอ่านที่3ในวันอาทิตย์นี้รวมกันต้องมีความคิดร่วมอยู่ในนั้นนะครับเราจะเริ่มต้นจากการพิจารณาบทอ่านที่2นะครับจดหมายของนักบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่1นะครับ พ่อตั้งหัวเรื่องว่า พระคริสตเยซูเสด็จมาในโลก เพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ ความคิดหลักก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จมาเนี่ยเพื่อจะช่วยเหลือคนบาปไม่ว่าเขาจะอยู่ในซอกหลืบใดของสังคมและแม้แต่คนที่เป็นคนบาปหนาที่สุดซึ่งในวันนี้ใครครับเป็นคนที่ออกตัวพูดประโยคนี้พระคริสต์เยซูเสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ข้าพเจ้านี่ใครครับ บทอ่านที่2ในวันนี้นะครับจดหมายนักบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่1นะครับ นี่เป็นการกล่าวถึงตัวเองของนักบุญเปาโลที่น่าประทับใจตอนหนึ่งในบรรดาข้อเขียนของท่าน ก็พอจะเฉลยแล้วล่ะครับว่า ในบรรดาคนบาปหยาบช้าทั้งหลายเนี่ยข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในนั้นหมายถึงนักบุญเปาโลเขาพูดถึงตัวเขาเองนะครับก็เขียนจดหมายไปหาทิโมธีซึ่งเป็นลูกศิษย์นะครับ เขาบอกว่านี่เป็นข้อความที่ไพเราะมากข้อความหนึ่งในจดหมายนักบุญเปาโลที่เขาเขียนไปหาสัตบุรุษไปหาใครต่อใครแล้ววันนี้เขียนมาหาลูกศิษย์นะครับ เพราะท่านกล่าวถึงความเมตตาความรักที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อท่านอย่างมากที่สุดแล้วก็มีประโยคนี้ในจดหมายนะครับ ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้น่าเชื่อถือ จึงทรงเรียกให้มารับใช้ แม้ว่าก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าเคยพูดดูหมิ่นพระเจ้า เพราะข้าพเจ้าทำไปโดยไม่รู้ขณะที่ยังไม่มีความเชื่อ ในบรรดาพระคุณที่พระเจ้าประทานมาให้แก่มนุษย์ไม่มีเรื่องไหนยิ่งใหญ่เท่ากับพระคุณแห่งการกลับใจ ผู้ที่ได้กลับใจมาหาพระเจ้าทุกวันเขาจะเฝ้าคิดถึง รำพึงไตร่ตรองถึงพระเมตตาและความรักประการนี้ ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของเขา มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่และทำให้เขามีฉาก ที่สอง ในชีวิต ชีวิตคนเราอาจจะคิดว่าเรามีฉากเดียวแล้วจบแต่ว่าคนที่กลับใจเนี่ยจะมีฉากสองที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จแล้วเมื่อเขาคิดถึงเรื่องที่พระเป็นเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เขาได้กลับใจมาเป็นคนดีหรือเดินหนทางอันถูกต้องก็เหมือนกับให้เขามีชีวิตฉากที่สองที่เดินอยู่บนหนทางแห่งแสงสว่างของชีวิต แต่แม้จะรู้สึกว่าเดินบนหนทางแสงสว่างนั้นเพียงใดก็ยังจดจำได้ว่าเราเคยเป็นคนบาป เพราะนักบุญเปาโลก็เลยเขียนประโยคต่อไปในจดหมายของท่านบอกว่าต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือและที่ทุกคนจะยอมรับคือ พระคริสตเยซูเสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงแสดงพระเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้าเพราะพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงต้องการแสดงความเพียรทนที่ยาวนานต่อข้าพเจ้าเป็นคนแรก เพื่อเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่เข้ามาเชื่อในพระองค์ให้ได้รับชีวิตนิรันดร การที่พระเจ้าทรงอดทนท่านอย่างยาวนาน ก็เพื่อเป็นแบบอย่างให้กำลังใจแก่คนอื่นว่า ไม่สายเกินไปที่จะกลับมาเชื่อพระเจ้า ไม่ว่าเราจะหนีจากพระองค์ไปไกลแค่ไหน นานเพียงใดก็ตาม การกลับใจเป็นพระพรแรกที่จะเปิดทางให้เราได้รับพระพรประการอื่นตามมาในชีวิต บางคนที่คิดว่าตัวเองเก่งกาจ จะไม่สามารถกลับใจได้ เพราะการกลับใจเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงประทานให้ เราไม่สามารถกลับใจได้ด้วยตัวเราเอง และสำหรับบางคนที่ในชีวิตของเขา ไม่ต้องไปทำอะไร เพียงแค่สามารถกลับใจให้ได้ ก็เป็นสิ่งที่เก่งมากแล้ว นับได้ว่าเขาประสบความสำเร็จในชีวิตทีเดียว พ่อขออ่านบทจดหมายที่เราไปวัดวันนี้จะได้ยินได้ฟังกันนะครับ พี่น้องข้าพเจ้าขอบพระคุณพระคริสตเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้า ด้วยพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นผู้น่าเชื่อถือ จึงทรงเรียกให้มารับใช้ แม้ว่าก่อนหน้านั้นข้าพเจ้าเคยพูดดูหมิ่นพระเจ้า เบียดเบียนและทำทารุณ แต่ข้าพเจ้าก็ได้รับพระเมตตากรุณาจากพระองค์ เพราะข้าพเจ้าทำไปโดยความไม่รู้ขณะที่ยังไม่มีความเชื่อ แต่พระหฤทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทำให้ข้าพเจ้ามีความเชื่อและความรักในพระคริสตเยซูอย่างเหลือล้น ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือและน่าที่ทุกคนจะยอมรับ คือ พระคริสตเยซูเสด็จมาในโลกเพื่อช่วยคนบาปให้รอดพ้น ข้าพเจ้าเป็นคนแรกในบรรดาคนบาปเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงทรงแสดงพระเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้า เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงต้องการแสดงความเพียรอดทนที่ยาวนานต่อข้าพเจ้าเป็นคนแรก เพื่อเป็นแบบอย่างสำหรับผู้ที่เข้ามาเชื่อในพระองค์ให้ได้รับชีวิตนิรันดร เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
นักบุญเปาโลเขียนจดหมายไปถึงลูกศิษย์ที่ชื่อทิโมธีนะครับแล้วก็พูดอย่างไม่อายว่าในบรรดาคนบาปทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นคนบาป มากกว่าใคร แต่พระเยซูเจ้าก็ทรงเมตตากรุณาต่อข้าพเจ้าเหมือนที่เมตตากรุณาทุกคนนะครับน่าประทับใจข้อเขียนของอาจารย์ที่วันหนึ่งเขียนไปหาลูกศิษย์แล้วก็อธิบายว่าข้อความต่อไปนี้เป็นข้อความที่น่าเชื่อถือเป็นความจริง พระคริสต์เจ้าทรงยกโทษเมตตาให้อภัยแก่คนบาป และในบรรดาคนบาปทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นคนบาปมากที่สุด ในบทพระวรสารวันนี้นำมาจากพระวรสารของนักบุญลูกานะครับ พระเยซูเจ้าทรงสอนบรรดาฟาริสีและธรรมาจารย์ว่าการที่ใครคนหนึ่งสามารถกลับใจได้ นับเป็นสิ่งประเสริฐ น่าชื่นชมยินดี คนดีคนที่อยู่ในสวรรค์เขามีค่านิยมเช่นนี้พวกเขาจะดีใจมากหากคนบาปกลับใจ แต่นี่เราก็พอจะ เชื่อมได้แล้วล่ะครับบทอ่านที่หนึ่งที่นักบุญเปาโลเขียนสัจธรรมไปถึงลูกศิษย์ว่าในบรรดาคนบาปทั้งหลายข้าพเจ้าเป็นคนบาปกว่าใครหมดเพราะพระเป็นเจ้าทรงมีเมตตาต่อทุกคนและยกโทษให้อภัยแก่คนบาปและข้าพเจ้าเป็นคนบาปที่สุด เพราะฉะนั้นบทพระวรสารพระเยซูเจ้าจึงตรัสสอนฟาริสีคัมภีราจารย์ที่บางครั้ง เหมือนกับคล้ายๆว่าใครทำผิด ก็หมดโอกาสแล้วปิดประตูตายสำหรับเขาไม่มีความเมตตาต่อชีวิตเขาโดยสอนว่าการกลับใจของคนคนหนึ่งเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ชาวสวรรค์ เขาชื่นชมยินดีเพราะเมตตาของพระเป็นเจ้าได้ปรากฏขึ้นมา บรรดาคนที่อยู่ในสวรรค์บรรดานักบุญพวกเขาจะดีใจมากหากคนบาปกลับใจแล้วพระเยซูเจ้าก็ตรัสว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่าในสวรรค์จะมีความยินดีเช่นนี้เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจ มากกว่าความยินดีเพราะคนชอบธรรม99คนที่ไม่ต้องการการกลับใจ คือคนดีๆเขาก็ดีใจ แต่ว่าเวลาคนบาปกลับใจก็ดีใจมากยิ่งกว่า ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนต้องไปเป็นคนบาปแล้วกลับใจทุกคนถึงจะดีใจคือเธอดีอยู่แล้วก็ดีเขาก็ดีใจมีความสุขแต่พอก็เห็นคนที่ หลงทางไป ออกไปนอกทางแล้วได้กลับมาเขาดีใจยิ่งกว่าคนดีๆที่ไม่ต้องการการกลับใจ ดังนั้นเมื่อมีใครกลับใจนะครับนั่นแสดงว่า มีสิ่งดีงามวิเศษเกิดขึ้นในสังคมของเรา การที่พระเยซูเจ้าไปรับประทานอาหารกับคนเก็บภาษีที่ชาวยิวถือว่าพวกนี้เป็นคนบาป เป็นหนทางที่พระเจ้าทรงเปิดโอกาสให้เขากลับใจทุกคนน่าจะดีใจและชื่นชม เวลาพระเยซูเจ้าได้รับเชิญไปทานอาหารในบ้านคนเก็บภาษีพวกฟาริสีก็นินทากันว่าพระเยซูเจ้าไปคบคนบาป คือแทนที่จะดีใจว่านี่เป็นโอกาสเป็นหนทางที่เดี๋ยวคนผู้นี้เขาจะได้รับคำสั่งสอนได้รับแบบฉบับได้รับพระเมตตาจากพระเยซูเจ้าแล้วก็จะได้กลับมาอยู่ในหนทางที่ถูกต้องก็กลับมองเป็นเรื่องไม่ดีไป หากเราเข้าใจสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอนดังกล่าวเราก็จะเข้าใจอุปมาเรื่องแกะหายไปตัวหนึ่งได้ว่า แค่ตัวเดียวที่หายไป เขาทิ้งแกะดีๆ99ตัวไว้ แล้วออกหาตัวที่หายไปจนพบ พบแล้วทำไมต้องแบกใส่บ่าและเที่ยวประกาศให้เพื่อนบ้านมาดีใจกับเขาที่พบแกะตัวที่หายไปแล้ว ก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็แปลกใจว่าก็แกะตัวเดียวพอเจอแล้วทำไมต้องอุ้มใส่บ่าแบกกลับบ้าน ให้มันเดินก็ได้ หรือว่าทำไมต้องแบกกับใส่บ่ากลับบ้านแล้วก็เที่ยวไปประกาศบอกว่ามาดีใจกับฉันเถิดเพราะว่าฉันเจอแกะที่หายไปแล้วเพราะว่าแกะตัวเดียวที่หายไปนั้นมีค่าสำหรับชุมพาบาลเหมือนพวกเราทุกคนมีค่าเฉพาะพระพักตร์ของพระเยซูเจ้า แต่อุปมาเนี่ยยังแฝงความหมายที่ว่าแกะทุกตัวมีค่าสำหรับเจ้าของแกะเนี่ยนะครับ วัฒนธรรมเลี้ยงแกะของสมัย พระเยซูเจ้านะครับในสังคมชาวยิวแกะเป็นทรัพย์สินที่มีราคา บางครั้งผู้เลี้ยงก็มีความผูกพันกับแกะเกินกว่าแค่ทรัพย์สิน และอาจจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน พระเยซูเจ้าจึงทรงใช้แกะมาเป็นอุปมาเมื่อพระองค์ตรัสว่าเราคือผู้เลี้ยงแกะที่ดี ส่วนอุปมาเรื่องเหรียญเงินที่หายไปหนึ่งเหรียญเมื่อพบแล้วทำไมต้องดีใจขนาดไปบอกเพื่อนบ้านให้มาร่วมดีใจ สตรีชาวยิวเป็นชนชั้นสอง ไม่สามารถทำงานนอกบ้านได้แบบผู้ชาย เงินที่เขามีเป็นเงินที่สามีให้ หรือหากเขาจะไปรับจ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆได้เศษเงินมาบ้าง เงินนั้นจะมีค่าสำคัญมากในชีวิตต้องเก็บไว้ให้ดี ยังมีคนอธิบายอีกรูปแบบหนึ่งว่า ผ้าคลุมศีรษะของสตรีใน ดินแดนตะวันออกกลางจะมีเหรียญเย็บห้อยริมผ้าไว้ให้ดูสวยงามเป็นเครื่องประดับ หากเหรียญที่ชายผ้าคลุมศีรษะหลุดหล่นหายไป ก็จะมีข้อตำหนิว่าไม่สวยไม่สง่าเสื้อผ้าดูไม่เรียบร้อย แต่เหรียญเงินเหล่านี้ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆจากเหตุผลว่าสตรีไม่สามารถไปทำงานหาเงินนอกบ้านได้ บางทีเหรียญเงินเหล่านี้ได้รับมรดกตกทอดมาจากยายหรือแม่ด้วยซ้ำไป เธอมีเหรียญก็จริงแล้วเธอจะเจาะรูเหรียญเธอก็ต้องไปจ้างเขาเจาะ ไปจ้างผู้ที่เชี่ยวชาญมีอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเหรียญเงินที่มีรูเจาะสำหรับเย็บริมผ้าที่จะคลุมศีรษะใบหน้านี่อาจจะเป็นเหรียญเงินที่หายากต้องไปจ้างเขาเจาะรูแล้วมาเย็บก็เสียเงินอีก ของเหล่านี้ดีไม่ดีเป็นมรดกตกทอดมาจากแม่หรือว่ายายให้มาเราต้องเก็บดีๆ แต่ความหมายก็คือว่าเราฟังนิทานเปรียบเทียบพระเยซูเจ้าเรื่องแกะที่หายไปแล้ว พอพบแล้วดีใจ เราฟังเรื่องนิทานเปรียบเทียบที่พระเยซูเจ้าทรงใช้อุปมาว่าหญิงคนหนึ่งทำเหรียญเงินหายไปเหรียญหนึ่งก็กวาดบ้านทั่วบ้านเลย แล้วก็ ร้อนใจจนกว่าจะเจอเจอแล้วก็ดีใจไปตะโกนกับเพื่อนบ้านบอกมาดีใจกับฉันเถิดเพราะฉัน พบเหรียญเงินที่หายไปแล้วก็เช่นเดียวกัน ทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามที่หลงหายไปเป็นคนบาปพระเยซูเจ้าทรงตามกลับมาหรือเมื่อเขากลับมาได้จึงเป็น ความชื่นชมยินดีอย่างแท้จริง เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
ในวันอาทิตย์นี้นะครับนักบุญลูกานอกจากจะเล่าว่าพระเยซูเจ้าทรงสอนเรื่องชาวสวรรค์มีความชื่นชมยินดีเมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจมากยิ่งกว่าคนดีๆที่ไม่ต้องการการกลับใจด้วยเรื่องแกะที่หายไป ด้วยเรื่องเหรียญเงินที่หญิงคนนั้นทำหายไปแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับคือเรื่องบิดาผู้ใจดีนะครับที่ขอทรัพย์สมบัติลูกขอทรัพย์สมบัติจากบิดาบิดาให้ไปแล้วลูกก็ไปล้างผลาญจนหมดสิ้น ในเรื่องนี้เราฟังหลายครั้งแล้วแต่สังเกตดีๆนะครับ เวลาพระเยซูเจ้าทรงเล่านิทานเปรียบเทียบเรื่องนี้พระเยซูเจ้าทรงบอกว่าพอลูกล้างผลาญที่เขาคิดได้นะก็บอกว่า คนใช้บ้านพ่อเรานะยังมีของดีกินกว่านี้อีกเราอยากกินข้าวหมู เจ้าของหมูที่ใช้เราเลี้ยงหมูเนี่ยไม่ให้เรากิน เราจะกลับไปหาพ่อแล้วเราจะพูดกับพ่อว่าคุณพ่อครับผมผิดต่อสวรรค์และต่อคุณพ่อผมไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของคุณพ่ออีก โปรดคิดว่าผมเป็นคนงานของคุณพ่อก็แล้วกัน เขาเตรียมคำพูดไป แล้วเขาก็ออกเดินทางกลับไปหาพ่อของเขา ขณะที่เขาเดินทางใกล้จะถึงบ้านพ่อเขามองเห็นแต่ไกล พ่อก็ชอบยกประโยคนี้ให้กับพี่น้องได้พิจารณาว่าพ่อแบบไหนครับที่เห็นลูกแต่ไกล ก็คือพ่อที่มานั่งหน้าบ้านคอยลูกทุกวัน พระเป็นเจ้าทรงคอยลูกกลับมาทุกวันการกลับใจเป็นของดีเป็นของประเสริฐเพราะการกลับมาปั๊บพ่อเขาบอกว่า คนชาบอกคนใช้บอกไปเอาแหวนมาสวมนิ้วลูกเราไปเอารองเท้ามาสวมทาสไม่มีรองเท้าลูกเรากลับมามีฐานะเป็นลูกมีแหวนเป็นผู้ที่รับมรดกเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เป็นทายาทไปเอาเสื้อคลุมยาวมา ทาสไม่ต้องสวมเสื้อถอดเสื้อทำงานแต่ลูกชายต้องสวมเสื้อแล้วไปฆ่าวัวที่ขุนอ้วนแล้ววันนี้เราจะเลี้ยงกัน การกลับใจของลูกชายเขามี ความสำคัญมีความชื่นชมยินดี เรามาพิจารณา บทอ่านที่หนึ่งกันนะครับ บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นำมาจากหนังสืออพยพนะครับพระเป็นเจ้าไม่ทรงประสงค์เครื่องเผาบูชาที่นำมาถวาย พระองค์ทรงพอพระทัยดวงใจที่ชอกช้ำเกี่ยวเนื่องกับการกลับใจอีกแล้วนะครับครั้งแรกเรานึกว่าไม่สามารถจะเชื่อมสามบทนี้ได้ที่ไหนได้นี่เชื่อมกันอย่างสนิทเลย หนังสืออพยพพระเป็นเจ้าไม่ทรงประสงค์เครื่องเผาบูชาที่นำมาถวาย พระองค์ทรงพอพระทัยดวงใจที่ชอกช้ำเป็นทุกข์กับใจเสียใจในบาป แต่การจะกลับใจอาจต้องใช้เวลาและพระเจ้าทรงอดทนรอคอยเราได้ หนังสืออพยพเล่าถึงการที่พระเจ้าทรงปรารถนาจะลงโทษชาวอิสราเอลที่กราบไหว้รูปลูกวัวทองคำ ที่พวกเขาทำขึ้นณเชิงเขาซีนาย แล้วในพระคัมภีร์เขียนว่าเรารู้จักคนเหล่านี้ดีนะครับพระบิดาเจ้าทรงตรัสกับโมเสสเรารู้จักคนเหล่านี้ดี เขาดื้อดึงเหลือเกินอย่าห้ามเราเลยความโกรธของเราจะเผาผลาญเขาทั้งหลายและเราจะทำลายเขาเราจะทำให้ท่านเป็นชนชาติใหญ่ คนชั่วเหล่านี้ถ่วงรั้งคนดีให้ก้าวหน้าคนที่ไปเอาทองคำมาหล่อเป็นลูกบัวแล้วก็กราบไหว้เพราะโมเสสขึ้นไปรับ พระบัญญัตินานแล้วไม่ลงมา คนชั่วเหล่านี้ถ่วงรั้งคนดีให้ก้าวหน้าคนดีๆก็กำลังจะเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญากำลังรอรับ พระบัญญัติ10ประการ คนดีจะได้เข้าสู่แผ่นดินพระสัญญาเป็นชนชาติใหญ่ประชากรของพระเจ้า โมเสสอ้างถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่ทรงอุตส่าห์พาเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ ถ้าทำลายพวกเขาคำสัญญาของพระองค์ที่ทรงมีให้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบก็จะล้มเหลวไป โมเสสก็เลยอ้างบอกว่าขอความเมตตาจากพระเป็นเจ้าให้กับพวกเขาถ้าพวกเขาตายไป สิ่งที่ลงทุนลงแรงมาตั้งแต่แรกพาเขาออกจากประเทศอียิปต์ก็ไม่มีค่าไม่เหลืออะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงเปลี่ยนพระทัยไม่ลงโทษประชากรของพระองค์ พระเจ้าทรงพอพระทัยรอดูการกลับใจของมนุษย์ ชาวอิสราเอลประชากรของพระเจ้าบันทึกเรื่องเหล่านี้ไว้เพราะพวกเขาตระหนักดีว่าพวกเขาเป็นคนบาป แต่ที่มาถึงวันนี้ได้เพราะพระเป็นเจ้าทรงเป็นพระผู้อดทน รอคอยวันที่เราจะกลับใจ เพลงสดุดีที่103ในพระคัมภีร์นะครับพูดเรื่องนี้ไว้ไพเราะมากเลยครับ พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและทรงเมตตาสงสารกริ้วช้าทรงความรักมั่นคงอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์ไม่ทรงกล่าวโทษเราตลอดไป ไม่ทรงเคืองแค้นเป็นเวลานาน พระองค์ไม่ทรงปฏิบัติต่อเราตามที่บาปของเราสมควรจะได้รับ ไม่ทรงตอบแทนเราให้สาสมกับความผิดของเรา ท้องฟ้าสูงกว่าแผ่นดินเพียงใด ความรักมั่นคงของพระองค์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกห่างไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ก็ทรงกันความผิดของเราออกไปห่างไกลจากเราเท่านั้น บิดาเมตตาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ก็ทรงเมตตาสงสารผู้ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ทรงระลึกได้ว่าเราเป็นเพียงฝุ่นดิน วันเวลาของมนุษย์เป็นเหมือนต้นหญ้า เขารุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ในทุ่ง เมื่อลมพัดผ่านมา ก็อันตรธานไป ไม่เหลือสิ่งใดให้เห็นอีกเลย แต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์นั้น ดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระยุติธรรมของพระองค์ก็ดำรงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และระลึกถึงบทบัญญัติของพระองค์เพื่อปฏิบัติตาม ชีวิตคนเราที่ยังไม่กลับใจเหมือนลูกชายวัยหนุ่มวิ่งหนีออกไปจากอกพ่อเขาวิ่งไปสุดกำลังเพราะยังหนุ่มมีเรี่ยวแรง พ่อของเขาก็วิ่งตามและเอื้อมมือ จะรั้งตัวเขาไว้แต่วิ่งไม่ทัน พ่อเขาจึงหยุดคอยเพราะหมดเรี่ยวแรง มองดูลูกของเขาวิ่งไปไกลและยังวิ่งต่อไปจนวันหนึ่งชายหนุ่มหยุดก้มลงดื่มน้ำข้างลำธารเพราะรู้สึกเหนื่อย ขณะที่ก้มลงวักน้ำก็เห็นภาพสะท้อนใบหน้าตนเองบนผิวน้ำในลำธาร เขาตกใจ บัดนี้เขากลายเป็นคนแก่ไปแล้ว แต่แล้วเขาก็ต้องตกใจเป็นครั้งที่สองเพราะมีใบหน้าของชายที่แก่กว่าเขาอีกคือบิดาของเขาก้มลงมาโอบไหล่ของเขาไว้อย่างอบอุ่น เขาหันไปกอดพ่อด้วยความดีใจ แต่เขาไม่รู้ว่าพ่อเขาดีใจมากยิ่งกว่า ในท่ามกลางเสียงสาปแช่งก่นด่าของผู้คน ว่าเขาเป็นลูกทรพี พ่อเพียงคนเดียวที่วิ่งตามมาจนบัดนี้กอดเขาเหมือนเขาเป็นแก้วตาดวงใจ พระบิดาทรงพอพระทัยให้เรามีชีวิตไม่ใช่ความตาย พระบิดาทรงรอเรากลับใจมามีชีวิตในพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งอยู่เสมอ อย่าวิ่งหนีพระองค์ไปไกลเลย สวัสดีครับ